ครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับเจ้าคอมพิวเตอร์นะครับ ปี08นะครับป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเพิ่งมาถึงเลยนะครับ สวยๆนี่แบบนี้เลยนะฮะนี่ไฟลูกแก้วด้วยนะฮะ แปลงหน้า14เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟลูกแก้วนะครับภายใน VIP 4 แถวสีสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชน ยังไม่ได้ล้างเลยนะให้ดูกันก่อนให้ดูกันแบบเรียวๆเลยรถเพิ่งมาถึงนะครับ สตาร์ทเครื่องไว้เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะ ซอกมุมเดิมจ๋านะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวจัดการให้นะฮะ ภายในหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ เป็นไงครับ สวยๆบางๆนะครับ ไม่มีชนนะฮะ เครื่องเสียงลั่นๆนะ VIP 4 แถวหลังเต็มนะครับไม่ผ่า รถเพิ่งมาถึงเลยนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเคลือบแก้วให้เรียบเลี่ยมเลยนะ เอาเลี่ยมๆไปเลยนะครับลำนี้นะฮะ เบาะสวยทุกแถวนะครับ ซอกมุมเดิมจ๋า ไม่มียับไม่มีชนนะครับนี่ ใสๆเนียนๆนะครับ รถเพิ่งเข้าเลย พาร์ทรอบคันนะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับปี08นะลำนี้ป้ายฟ้าแท้ หล่อๆเลยนะครับนี่ เพิ่งมาถึงเลยนะครับ มาถึงก็รีบรีวิวกันเลย ล้อยางสวยนะยังใช้ได้ยาวๆนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับล้อยางนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งมาถึง ก็รีบรีวิวกันเลยนะครับ ประตูดูดเรียบร้อยนะครับลำนี้นะฮะ ไฟลูกแก้วด้วยนะครับนี่หล่อๆเลยนะฮะ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ เอาราคาแบบเร้าใจไปเลยคันนี้ปี08นะ เบาะ VIP 4 แถวนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะฮะรถเพิ่งเข้า สวยทุกแถวนะครับ แหมเครื่องเสียงนี่ลั่นๆเลยนะ เม็ดองเม็ดอาร์คครบนะครับ เม็ดครบเลยนะ ไม่มีสร้างเม็ดใหม่นะครับเม็ดเดิมแท้ๆนะตะคงตะเข็บไม่มีย่นไม่มีคดไปไหนนะ ซอกงุมนะฮะได้เดิมนะ เม็ดองเม็ดอาร์คครบนะครับนี่ ตอกเซิร์กไม่มียับนะ เม็ดครบนะครับ นี่ มีตู้นะฮะ นี่ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับจองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับจองเงินเท่ากับได้รถนะครับสำหรับที่นี่ ที่อื่นผมไม่รู้นะครับที่นี่จองเงินได้รถเท่านั้นนะครับ เรารอแบบนี้เลยนะฮะ VIP เบาะ4แถวนะครับหลังคาสวยงามนะครับ ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะฮะ บางทั้งคันนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อติ๊กกงติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะยังไม่ได้ล้างนะนี่ เลอะหน่อยเลอะหน่อยนะฮะ ตอกเสิร์กเป็นไงครับสวยงามนะไม่มีผุนะครับ เดี๋ยวล้างหน่อยนะครับ ติดต่อที่เบอร์นะครับ0800นะฮะ148755นะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะฮะ เพลินสะอาดนะนี่ สวยๆเลยนี่ power แล้วก็คาปานะ มายังไม่ทันได้ดับเครื่องเลยนะ รีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับ แหมไฟแหมลูกแก้วหล่อจริงๆนะ ติดตามรถสวยๆแบบนี้ได้ที่ Facebook นะครับเบียร์สอยดาวคลับนะครับอีกหนึ่งช่องทางหลักของเราช่อง YouTube นะครับช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับ เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะฮะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่จะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะฮะ แบบนี้เสมอๆนะฮะ สวยๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องกันเลย ปัจจัยหลักของเรานะครับ เพิ่งมาถึงเลยเปิดให้ดูกันเลย แบบเรียวๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเบาเพลงก่อนนะฮะไปดูกัน นะเครื่องนะฮะเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูไอ ดึงแล้วนี่มาร้อนๆเลยนะ ไม่มีไอนะฮะไม่มีไอไม่พุ่งไม่กระชอกนะครับเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ แบตเบิดใหม่นะนี่ เงียบๆนะครับเครื่อง มาแบบร้อนๆเรียวๆกันเลยนะครับไม่มีพุ่งนะฮะไม่มีไอขึ้นนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงเงียบปิดเลย มาดูกัน นะเงียบปิดนะฮะ เครื่องดีเกียร์ดีนะฮะรับประกัน 10,000 กิโลนะครับไม่ต้องกลัว ล็อกเรียบร้อยนะฮะ จองไว้ก่อนได้นะครับ ทำความสะอาดแล้วจะมาโพสต์อีกรอบหนึ่งนะฮะ แหมหล่อจริงๆนะ อย่าลืมนะครับติดต่อที่เบอร์ 0800 นะฮะ148755 นะครับ แอดไลน์มาคุยกันนะฮะอยากได้แบบไหนอยากได้ เท่าไหร่นะฮะมาคุยกันนะครับ โอเคนะครับ